จ้าวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูเขาเรียกไอ้ตัวกระรอกบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้ว่า กระรอกบ้านเราเรียกกระรอกแต่ที่เนี่ยเรียกอะไร หรือเปล่าพี่สมัยความว่าแบบ
บ้านเราเรียก
<laughs> เออบ้านเรา
ภาษาอังกฤษเรียกอะไร
นั่นแหละก็
ฉันก็ยังไม่ค่อยเก่งไอ้พวกสัตว์สิงสาราสัตว์เลย โอ้ยเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ใช่อยู่ตรงนู้น
เนี่ยเราดูเธอดูนู่นน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับก่อน
อันนี้พี่ถ่ายกระรอกหรือถ่ายเรา
ถ่ายเรา
ถ่ายกระรอกไหม
กลับไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกระรอก ธรรมชาตินี่ประเทศอังกฤษนี่สุดยอด
ตามตามฉันน่ากลัวเชียว
คนเหรอ
เขาตาม
คนแล้วนะ คนมาเดินป่าเยอะเลยนะคะเนี่ยช่วงโควิดเห็นไหมรถจอดเต็มเลย
เขาก็นึกว่าที่จอดรถจะเต็ม
นี่ก็เต็มแล้วนะ นี่ก็เต็มแล้วนะถ้าเราคิดว่าเป็นวันจันทร์
เพราะว่า คนอังกฤษเนี่ยด้วยธรรมชาติของเขานะพี่อ้อม เวลาที่ แดดออกในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ค่ะมันใกล้ละใกล้ละใกล้ฤดูหนาวละ เวลาแดดออกทีไรเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่บ้านกันจะไปพักเหมือนประมาณว่าอยู่บ้านหลายวันแล้วสูดออกไปสูดหายใจอะไรประมาณนี้บ้านเราเรียกกันเนาะ เห็นไหมคะ <laughs> น้องชวนมานี่เสียงเจ้าเจ้าอะไรฉัน ดังนั้นก็คือวันไหนแดดออกวันไหนฝนไม่ตก
ให้
park จะ busy ค่ะ
น้องจันอธิบาย
<laughs> พี่อ้อมอธิบายบ้างนะคะแต่ว่า ที่อังกฤษดีอย่างหนึ่งนะ
จันเธอดูนู่นมันน่ารักมากเลยเดี๋ยวให้เขาดูก่อน
ใช่ใช่พี่อ้อมเชิญเชิญเชิญค่ะตัว ไอตัวเนี่ย
ซูม
for in
ซูม
อืม อันนั้นกระรอก คือต้องบอกว่าธรรมชาติของอังกฤษยังดีมากๆก็คือเขา ค่อนข้างที่จะอนุรักษ์ธรรมชาตินะตัดต้นไม้ที่เนี่ยต้องขออนุญาตจากทาง กรมการปกครอง ท้องที่นะไม่สามารถที่จะตัดได้เหมือนบ้านเรานะที่นี่อะนะคะถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่อะนะอืมค่ะดังนั้นน่ะที่อังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่ ธรรมชาติอ่ะ let's say ซะ
ธรรมชาติเยอะ
90%ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะพี่อ้อม เออ
ก็ลองคิดดูนะ
ค่ะ
ลองคิดดูนิดนึง กระรอกมันกลัวเราที่ไหนนะ
ไม่กลัวมันคือด้วยความที่เคยชินมั้งเจอคนบ่อยอะไรประมาณเนี้ยเออ
โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะไม่กลัวดูสิ
โอ้โหสุดยอดเลย
เราก็ไม่กล้าให้ขนมปังเขาเนาะเพราะเขาแบบเกิดจากตามธรรมชาติ
มันน่ารักมาก
เห็นใช่ไหมคะอันนี้คือบางส่วนเนาะ
เยอะมากเลยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า Ampthill Park นะคะ
เดินต่อ
ช่วงนี้เป็นฤดู autumn อ่ะเออ ยังไม่หนาวเต็มที่เป็น autumn autumn นี่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีละ เออ ค่อนข้างที่จะเหลืองเหลืองเหลืองส้มอย่างเงี้ย
ตอนนี้ช่วงโควิดก็ไปช้อปปิ้งไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมาเดินสวน เพราะตอนนี้เขายังไม่ให้เจอคนมาก อย่างน้องจันนี่เจอกันบ่อยก็เลยเจอกันได้ คือไม่มีเชื้อโรค
เราตรวจโควิดแล้วเราไม่มีใช่ไหมคะ
<laughs> คือไม่ให้เจอกันหลายคน
เราก็ยังเว้นระยะห่างอยู่พี่อ้อม
เราก็เว้นระยะห่างกัน แต่สวนตอนนี้ช็อปเฉิบก็ปิด ใบไม้ร่วงใบไม้จะสวยมากเลยนะ มันก็สวยอีกแบบนะช่วงใบไม้ร่วง
แต่ว่า มันว่านะฤดูใบไม้ผลิฤดูหนาวที่เนี่ยอย่างเรามาไกลบ้านเนาะจากไทยมันค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะบางทีอ่ะเออแต่ถ้า คนที่อยู่นานๆก็จะรู้สึกว่าเออชินละอะไรประมาณเนี้ยแต่บางอารมณ์มันก็ยังแบบเฮ้ยคิดถึงบ้าน homesick ประมาณนั้นอยู่นะ
ต้นไม้สวยมากเลย
ดูวิวอย่าถ่ายคนนะคะถ่ายวิวนะคะพี่อ้อม ขวามือนั่นพี่อ้อมถ่ายทางขวามือหน่อย
พี่เห็นหมาแล้วพี่ไม่เห็น
อ่ะ
Can I take the picture your dog? Lovely. Thank you. หมาไม่เป็นไร หมาน่ารัก
มามันใกล้กันรอบ
เดี๋ยวเราจะไปเดินสวนนี้หน่อยแล้วจะไปเดินบ้านหน่อย ถ้ากาแฟ
Take away ก็มีค่ะ
ตรงนี้มีไหม
The Hub น่าจะมีนะคะ The Hub ตรงนั้น
ตรงนี้ก็ไม่เปิดใช่ไหม
ตรงนั้นนะคะพี่อ้อมยังไม่ถึง The Hub
อ๋อ นี่นะคะ คนอังกฤษก็ชอบเดินกัน แล้วก็เอาหมามาเดินอย่างเลี้ยงหมาเขาก็เอาหมามาเดินเนาะโอ้ lovely dog. You have lovely dog with you. You take care very well. What a
Looking for squirrel.
เขาเรียก
What is it? What do you call
Squirrel.
What?
squirrel?
Squirrel. Grey squirrel.
Squirrel.
กระรอก
กระรอก Squirrel.
Squirrel
Squirrel.
squirrel
Squirrel.
Squirrel. Oh,
Squirrel.
<laughs>
Yeah.
it's a difficult
Yeah.
hard for me to say.
Because of my tongue not easy to speaking.
All right.
<laughs>
We've got red squirrels and grey squirrels.
Yeah.
What your dog company
What kind of your dog?
family?
She's a lurcher.
Lurch.
Crossbreed.
Look like the deer. Look like
Crossbreed.
the deer, small deer. Look like the small.
Look like a small deer.
Yeah.
Yeah.
She'll chase deer.
Yeah.
Maybe they're from
<laughs> If I see alone, I think it's a
Yeah.
อะไรนะจิงโจ้จิงโจ้
deer.
Looking now, look.
จิงโจ้
จิงโจ้กับขายนะ
She's seen something. You see the ears.
Yes. Maybe airplane, helicopter.
หมาน่ารักมากเลย
This is a sight hound. This is a sight and a smell and a nose.
Yes.
You living this winded?
She's smelling now. Yeah, she can smell it.
Lovely dog. <laughs> Your friend you
Yeah.
<laughs> You have just one.
Yeah.
Just one. You have one.
You have one.
You have one.
You got only one dog?
Yeah. Just one.
That
That's love.
It's for
this one enough.
yeah.
One enough.
She's a rescue dog
Yeah.
for charity.
Oh, China I like this one. Really, really lovely.
That's an angry dog.
<laughs>
Have a good day.
You too.
Okay, bye bye.
Thank you.
Bye bye.
Bye. อันนี้หยุดพักทักทายนะคนอังกฤษนี่นิสัยดีค่ะ อ้าวจบแล้วใช่ไหมคะพี่อ้อม <laughs> ไม่บายกัน อันนี้ ตัดภาพไปที่